ค่ะนะคะและอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้นะคะทีมงานหนุ่มสาวบแดงนะคะได้เข้ามาพร้อมกับผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรถมอเตอร์ไซค์ Honda Click i สไตล์บาวแดงนะคะจากการเขียนฝาส่งชิงโชคนะคะจากโปรโมชั่นบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2 แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนค่ะและในการจับรางวัลนะคะในรอบที่ผ่านมามีพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะเกิดขึ้นถึง3ท่านนะคะหนึ่งในนั้นนะคะก็มาพร้อมกับน้องสาวบอแดงค่ะนั่นก็คือคุณวัชรสิทธิชัยนะคะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้พี่ๆท่านใดนะคะที่อยากเป็นผู้โชคดีดวงดีนะคะเหมือนกับคุณวัชรสิทธิชัยนะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่เลือกดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงนะคะที่มีวิตามิน B2 สูงถึง4เท่านะคะรสชาติอร่อยกว่าดีกว่ามีประโยชน์มากกว่าแต่ยังคงราคา10 บาทเท่าเดิมค่ะและยังมีเครื่องดื่มคันโซคูณ2นะขวดสีทองบำรุงตับนะคะหาซื้อดื่มซื้อทานกันได้เลยนะคะตามร้านค้าทั่วไปทุกๆตู้แช่นะคะดื่มเสร็จแล้วค่ะนำฝามาเขียนส่งชิงโชคกันเลยนะคะโดยฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงค่ะเขียนคำว่าวิตามิน B2 ชื่อนามสกุลเบอร์โทรและฝาเครื่องดื่มคันโซค่ะเขียนคำว่าตับและชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะเขียนด้วยลายมือเท่านั้นห้ามพิมพ์ห้ามถ่ายเอกสารนะคะเขียนเสร็จแล้วพับใส่ฝานำไปหย่อนลงกล่องได้เลยตามร้านค้าทั่วไปที่มีกล่องรับฝาชิงโชคของเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือจะเป็นร้านถูกดีมีมาตรฐานทุกสาขาร้าน CJ Supermarket ทุกสาขาทั่วไทยไม่ว่าจะส่งที่ตู้ปน2บางปะกงฉะเชิงเทรา24130นะคะส่งแล้วค่ะสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้เลยผ่านช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ช่วงเวลา 9:30 นค่ะรายการตลอดข่าวนะคะคุณพี่จ๋าสำหรับใครนะคะที่ได้ยินแบบนี้แล้วอย่าลืมอย่าพลาดกับโปรโมชั่นดีๆของเครื่องดื่มคาราบาวแดงค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดนะคะที่อยากจะพบเจอโฉมหน้าผู้โชคดีนะคะวันนี้ค่ะน้องสาวบแดงนะคะขอเรียนเชิญคุณวัชรสิทธิชัยนะคะด้านหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนะคะคุณวัชรสิทธิชัยนะคะซึ่งเป็นผู้โชคดีชาวจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะวันนี้เลยเดี๋ยวน้องสาวบแดงนะคะขออนุญาตสอบถามค่ะคุณพี่นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะถึงเป็นผู้โชคดีในวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจครับไม่นึกว่าจะได้ครับเพราะว่า กองรางวัลมันเยอะนะครับฝามันเยอะมากเลย ครับดีใจครับ
ดีใจมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะสาวบแดงนะคะจะให้คุณพี่วัชระนะคะว่าบอกเทคนิคดีๆนะคะในการส่งฝาลุ้นโชคนะคะทำยังไงบ้างคะถึงเป็นผู้โชคดีในวันนี้ค่ะเดี๋ยวคุณพี่จับไมค์เลยค่ะ
ครับ ซื้อคาราบาวแดงมาทานครับ แล้วก็เขียน คำว่าวิตามิน B12 ชื่อนามสกุลเบอร์โทร พับใส่ฝาส่งครับ
ใช่แล้วนะคะ อย่างที่คุณวัชระของเราบอกเลยนะคะ ว่าดื่มคาราบาวแดงค่ะนะคะ และนำฝามาเขียนคำว่าวิตามิน B2 ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรนะคะ พับกระดาษนะคะ ใส่ใต้ฝาบีบแล้วนำไปส่งตามร้านค้าที่มีกล่องรับฝาชิงโชคของเครื่องดื่มคาราบาวแดงนะคะ วันนี้คุณพี่วัชระนะคะ เชื่อหรือยังคะว่าเครื่องดื่มคาราบาวแดงของเราแจกจริงค่ะ
เชื่อครับ ได้จริงครับ
ค่ะนะคะ ถ้าคุณพี่วัชระของเรานะคะ เชื่อแล้วนะคะ ว่าเครื่องดื่มคาราบาวแดงของเราแจกจริงนะคะลำดับต่อไปนะคะ น้องสาวบาวแดงขอเรียนเชิญนะคะ เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องดื่มคาราบาวแดงนะคะ ร้านหจกโชคชัยไทยซูริสนะคะ คุณต๋อยนะคะ มามอบป้ายกุญแจรถให้ผู้โชคดีของเราในวันนี้ขอเรียนเชิญด้านหน้าค่ะ คุณพี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณพี่วัชรสิทธิชัยนะคะ เชื่อแล้วนะคะ ว่าเครื่องดื่มคาราบาวแดงของเราแจกจริงนะคะ เชิญคุณพี่ต๋อยนะคะ มอบป้ายกุญแจได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอสัญลักษณ์คาราบาวแดงถ่ายรูปร่วมกันนะคะ โชคดีดวงดีแบบนี้ก็รับไปเลยค่ะ บาวแดงแจกอีกแล้วบาวแดงแจกจริงบาวแดงแจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้วรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคิกไอสไตล์บาวแดง นะเดี๋ยวน้องสาวบาวแดงขยับเข้ามาข้างหน้าค่ะนะคะ ขอ สัญลักษณ์ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ค่ะนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวบัวแดงก็ขอเชิญชวนพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ มาร่วมถ่ายรูปกับผู้โชคดีของเราในวันนี้นะคะ มาแสดงความยินดีนะคะ กับคุณวัชรสิทธิชัยของเราด้านนี้เลยค่ะ คุณพี่จ๋านะคะสำหรับใครที่ว่างเว้นนะคะ จากงานนะคะ เดินมาหา ผู้โชคดีของเรานะคะ ถ่ายรูปร่วมกับผู้โชคดีของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สาวบัวแดงก็ขอขอบคุณนะคะ คุณต๋อยนะคะ ที่มอบป้ายกุญแจรถของเราในวันนี้นะคะ เชิญพักผ่อนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องสาวบัวแดงนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้บริโภคที่เลือกดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงได้ดีเสมอมาค่ะ ขอขอบคุณนะคะ เจ้าของร้านหอจก โชคชัยไทยซูริตนะคะ ที่ให้เกียรติน้องสาวบัวแดงเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าหากทีมงานหนุ่มสาวบัวแดงได้เข้ามา